ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมกราบคารวะพ่อครูสมณะโพธิลักษณ์ น้อมกราบนมัสการอุปัชฌาย์อาจารย์ภันเตหมู่สงฆ์ทุกๆรูปครับ เจริญธรรมญาติโยมทุกๆคน ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ มันไม่มีการออนไลน์อย่างนี้เนาะ ก็คงจะ เป็นเหตุผลว่า ไม่ต้องเทศหรอกไม่มีคน <laughs> เขาไปทำงานกันไม่ต้องเทศหรอกเงี้ยนะ เมื่อก่อนยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากมาย นะ เทศก็เทศให้ภายใน แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะ เปลี่ยนไปแล้ว มันพูดผ่านออนไลน์ได้ ขึ้น YouTube ก็มีคนดูเป็นหลายสิบคนนะเป็นหลายสิบคนเหมือนกัน เขาก็เปิดดูเขาจะเข้าใจแค่ไหนไม่รู้อะเพราะว่า เขาก็ไม่ได้คอมเมนต์ให้เรา ไม่ได้แสดงความเห็น อะไรนะ บางวันก็บางครั้งก็ถูกใจบ้าง บางครั้งก็เฉยๆนะ ไอ้ที่ถูกใจเขาก็กดถูกใจนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรละนะ อันนี้ก็ คือ ชีวิตทุกวันนี้มันไร้พรมแดนนะ ชีวิตแบบไร้พรมแดน ซึ่งจะดูแล้วมันก็เหมือนความเจริญนะ แต่มันก็คือความเสื่อม ความเจริญทางวัตถุความเจริญทางเทคโนโลยีนะ แต่มันก็เป็นความเสื่อมที่ ทำให้คน ติดความสะดวกความสบาย ติดความสะดวกความสบายมากขึ้น ฉะนั้นมันก็เป็นโจทย์ให้สำหรับ การปฏิบัติธรรม ที่เราจะต้องมีสติ ให้มากอย่าตกเป็นทาสมันนะ ตกเป็นทาสมันมากไม่ได้นะ เราใช้งานมันได้ ตามกาละอันควร ถ้าเราไป ตกเป็นทาสมันก็จะทำร้ายเรา ทำให้ชีวิตของเรา มันเสื่อมไปเรื่อยๆนะมันเสื่อมไปเรื่อย ตัวส่วนหนึ่งที่มันเป็นความเสื่อมมันก็คือ มันก็จะ ไหลลงสู่ต่ำที่ไปในเชิง สุขาลิกะนะ กามสุขนะพวกกามสุขสุขาลิกะ ที่มันจะทำให้เราสุดโต่งไปเรื่อยตกต่ำไปเรื่อยถ้าเราไม่มีสติใช้มันนะ ถ้าเรามีสติใช้มันอยู่กับมันได้ เราก็ใช้มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ สะดวกเท่าที่จำเป็นนะเท่าที่จำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปใช้มันมากนะ ไม่งั้นมันติดไอ้ที่ติดนี่ก็คือมันทำให้เราไม่อยากจะคิดอะไร นะ อยากจะรู้แล้วก็กดหามัน ให้ฝึกคิดก่อนนะ ฝึกคิดก่อนฝึกพิจารณาก่อน ฝึกเรียนรู้ก่อน ฝึกเรียนรู้ตามที่เราจะสามารถดึงความสามารถของเราออกมาใช้ พยายามใช้มันสมองเนี่ยนะ ถ้าไม่ใช้มันเลยเนี่ยมันก็จะฝ่อไปเรื่อยๆ ตัว เส้นประสาทสัมผัสที่ มันก็จะเส้นประสาทสัมผัสที่มันอยากจะแบบง่ายๆง่ายๆเนี่ยมันไม่ยั่งยืนนะมันไม่ยั่งยืน แต่ถ้าแบบที่เรา จะต้องใช้ความสามารถจริงๆมันต้องคิดวิเคราะห์ ต้องพิจารณาต้องรอบคอบต้องมีความสุขุมต้อง มีรายละเอียดที่จะต้อง ให้มันทำงานน่ะ ให้สมองเราทำงานแบบรอบด้านน่ะ ทุกๆด้านน่ะ พยายามใช้มัน ถ้าไม่ใช้เนี่ยมันก็จะฝ่อไปเรื่อยๆมันก็จะตายสุดท้ายมันก็เสื่อม เสื่อมแล้วมันก็ ไม่ได้ใช้มากๆมันก็ จะ เป็นคนที่เป็นอัลไซเมอร์ เป็นคนที่ ไม่มีประสิทธิภาพอะไร สุดท้ายก็ถูกโลกเขาหลอก ถูกเขายอมเมาได้ย่อย้อมเมาได้ นะ อันนี้สาระสำคัญตรงนี้ ที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือเราต้องเรียนรู้ ทั้ง ความคิดจิตวิญญาณทั้งหมด ที่มันจะมีผลกระทบมาถึงชีวิต โดยรวมของพวกเรา นะ แล้วมันก็จะกระจายออกไปถึงสังคม นะ แต่มันก็เริ่มต้นที่ตัวเรา ที่มันเริ่มจากที่เราไม่เห็นทุกข์ไม่รู้ทุกข์ ถ้าเรารู้ทุกข์เราเห็นทุกข์ เราก็จะแก้ไขที่ตัวเราเอง ส่วนสังคมมันก็ จะเป็นผลทางอ้อมนะเป็นผลทางอ้อม อาจจะเกิดจาก ตัวเราก็ได้นะอาจจะเกิดจากคนอื่นก็ได้ แต่ถ้าไม่เกิดจากคน แต่ถ้าไม่เกิดจากตัวเรา ก็ถือว่าเราไม่ได้มีวิบากอกุศลอะไร ไม่มีวิบากที่ไม่ดีไปทำให้เขาเดือดร้อนอาจจะเกิดจากคนอื่น คนอื่นที่เขาไม่รู้ อันนั้นเราก็แก้ไขใครไม่ได้หรอก ถ้าเราแก้ไขก็ต้องแก้ไขที่ตัวเรา ถ้าเราแก้ไขที่ตัวเราได้มันก็ คนอื่นก็ วาสนาบารมีมันไม่ได้ต้องมาเจอกันเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้ นะ ดังนั้นคนที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือตัวเราเอง อันนี้เราต้องช่วยก่อนนะ ต้องช่วยก่อน คนอื่นไม่ว่าใครก็ตามนะ เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเราก็ต้องประมาณนะประมาณดีๆถ้าประมาณไม่ดีก็ อาจจะดึงเรากลับบ้านก็ได้นะดึงเราเสื่อมลงกว่าเดิมก็ได้นะ เราต้องประมาณเราต้อง แข็งแรง ต้องรู้เท่าทัน ต้องรู้เท่าทันเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้แปลว่า จะห่าง จะตัดญาติขาดมิตรนะ แต่เรารู้เท่าทันแล้วเราก็ สัมพันธ์ในสิ่งที่เราไม่ตกต่ำไปด้วย ไม่ทำให้เราต้องตกต่ำไปกับเขาด้วย ตัวนี้สำคัญ อันนี้แหละคือภาวะความแข็งแรง ของจิตวิญญาณเราที่ เรามีความมีปัญญา ที่รู้รอบ ว่าเราจะประมาณ สิ่งที่เรา จะต้องเกี่ยวข้องได้ขนาดไหนประมาณไหน นะ ฉะนั้นทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ นี่ก็อย่าง ทุกวันนี้เราก็ได้สัมผัสแล้วว่าอากาศ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะ มันก็จะหนาว มันก็จะเย็นไปเรื่อยๆแหละนะเย็นไปเรื่อยๆตลอด3เดือน2เดือน3เดือนข้างหน้านี้ก็จะเย็นไปเรื่อยๆนะ อากาศก็จะแปรปรวนไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีภาวะเปลี่ยนแปลงของ อากาศ ที่มันไม่แน่ไม่นอน บางทีฤดูหนาวก็ฝนตกก็มี ฤดูหนาวก็อาจจะร้อนมากขึ้นก็มี นะก็เป็นไปได้หมดธรรมชาตินี่ เพราะมันไม่มีชีวิตมันไม่สามารถที่จะกำหนดด้วยตัวมันเองได้ มันไม่เหมือนพลังงานในคนนะ ในตัวคนในตัวสัตว์นะ โดยเฉพาะตัวคนเนี่ย ต่อให้ร้อนมันก็สามารถที่จะสร้างให้มันเย็นได้ นี่พลังงานจิตวิญญาณมีพลังอำนาจขนาดนั้นเลยนะ ถ้าเราฝึกที่จะเรียนรู้ เราก็จะสามารถที่จะ ทำสิ่งที่มันร้อนๆให้มันเป็นเย็นได้ ทำสิ่งที่มันเย็นๆเย็นๆให้มันอุ่นขึ้นมานะไม่ร้อนจนเกินไปก็ได้นะอย่างเงี้ย สามารถปรับความสมดุลได้ ฉะนั้น โรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้เนี่ย ทางตะวันออกทางตะวันออกก็ได้นะทางตะวันออกเนี่ย เขาจะ มีความเชื่อมั่น มีความเชื่อในเรื่องของการ ดูแลรักษาสุขภาพ ดูแลตนเองเนี่ยด้วยจิตวิญญาณ เขาจะไม่เหมือนตะวันตกที่ตัดจิตวิญญาณออกไปเลย แล้วก็จะไม่รู้ด้วยมั้งว่าจิตวิญญาณคืออะไรนะ เขาก็มองว่า จิตวิญญาณแหละคือความคิด จริงๆความคิดมันก็คือการทำงานของสมอง จิตวิญญาณมันเป็นตัวสั่งให้สมองมันทำงานพลังงานสั่งให้สมองมันทำงาน ให้เกิดความคิดขึ้นมานะ ฉะนั้นเนี่ย มันทุกอย่างก็เป็นไปได้หมด คนเนี่ย ที่ให้เราเรียนรู้ความไม่เที่ยงเนี่ย ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตนเนี่ย มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณล้วนๆนะไม่ใช่เรื่องทางร่างกายเรื่องทางกายภาพนะ มันเป็น สิ่งที่เราจะต้องไปทำความเข้าใจ ในชีวิตทางจิตวิญญาณนะความไม่เที่ยงตัวนี้นะ ไม่เที่ยงคืออะไรถ้าเราเข้าถึงทาง ปัญญาแล้วเนี่ย คำว่าไม่เที่ยงมันก็คือ สิ่งที่มันสามารถเจริญขึ้นไปมากกว่านี้ก็ได้ นะเจริญไม่มีสิ้นสุด หรือตกต่ำกว่านี้ก็ได้ นะ แต่ร่างกายนี่ มันก็โตได้ระดับหนึ่ง โตได้แล้วก็คิดว่ามันเป็นความเจริญจริงๆมันก็เป็นธรรมชาติ นะตั้งจากเด็กไปโตขึ้นโตขึ้นสูงสุดแล้วมันก็จะเสื่อมแก่ไปเรื่อยๆนะ แก่ไปเรื่อยๆนั่นคือธรรมชาติ พระพุทธเจ้าท่าน เอาสิ่งนั้นมาพูดบ้างก็เป็นเพียงแต่ เป็นรูปธรรมให้เห็นเท่านั้นเองนะ แต่จริงๆแล้ว ท่านต้องการจะสื่อไปถึงจิตวิญญาณนะ จิตวิญญาณที่มันได้สัมผัสถึงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตนเนี่ย ความไม่เที่ยง มันไม่เกี่ยวกับอายุนะ ถ้าคำนึงถึง เรื่องจิตวิญญาณแล้วเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะ อายุมากก็สามารถทำให้จิตวิญญาณเราเจริญขึ้นได้ที่อายุมากแล้วทำให้จิตวิญญาณเจริญขึ้นได้นี่เพราะอะไรเพราะว่า จิตนั้นจะเป็นจิตที่ไม่ได้ไปติดอยู่กับวัตถุกับภายนอก นะ จะเข้าใจความเป็นชีวิต ว่ามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดา ความเป็นธรรมดานี่แหละคือปัญญาที่เข้าถึงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ความ เป็นอนัตตา จิตจะไม่ไปติดกับไอ้เรื่องอย่างนั้น ต่อให้อายุยากอายุยาวนาน อายุมากและแก่แล้วก็ตามนะ จิตวิญญาณเนี่ยสามารถเข้าไปกำหนดรู้ ความไม่เที่ยงได้ นะ ร่างกายมันไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนมาเป็นร่างของคนหนุ่มลดอายุลดวัยได้หรอกนะ ลด สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายได้ไม่มีทางหรอก แต่เขาก็พยายามสร้างกันนะ พวกหมอพวกวิทยาการ ใหม่ๆเขาก็พยายามสร้างกัน แต่จริงๆมันสร้างไม่ได้หรอก มันก็ได้แต่ทฤษฎี มีแต่ทฤษฎี มีแต่ประคับประคองไป นะ ใช้สารเคมีมาช่วยแต่สุดท้ายก็จริงๆไม่ต้องไปไม่จำเป็นจะต้องไปหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้นหรอกนะกับของภายนอกจะมาช่วยเรา จริงๆอะภายในของเราเนี่ยเราเข้าใจ สัจธรรมอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปอาศัยภายนอก มากระตุ้น ชีวิตของเรามากระตุ้นร่างกายของเรา สุขภาพของเรามากมาย ยังไงก็เสื่อมก็สูญยังไงก็ตายถึงที่สุดนะ แต่จิตวิญญาณเนี่ยมันไม่มีวันตาย ถ้าไม่มันตายมันก็ไม่ตายนะ ถ้าไม่ปรินิพพานมันก็ไม่ตาย เกิดไปเรื่อยๆเป็นนิรันดร์เลยก็ได้ นั่นแหละคือพระเจ้า การความมีอยู่ของพระเจ้าก็คือ จิตวิญญาณที่ยังไม่ยอมตาย อยู่เป็นนิรันดร์นะ อยู่กับ เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ให้ ไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆนะ นั่นคือจิตวิญญาณพระเจ้า นะ ส่วนของพุทธแล้วนี่ มีศูนย์ได้ ต้องปรินิพพาน เท่านั้นนะสามารถทำให้ศูนย์ได้ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจ ให้มัน ชัดเจนใน หลักทฤษฎีของพระพุทธเจ้าที่สอนเรานะความจริงแท้นี่ ก็คือ ความไม่เที่ยงความไม่มีความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตนนะ ฉะนั้นสิ่งนี้มันทุกข์ถ้าเราเข้าไปยึดแล้วมันทุกข์แม้ไม่ยึดเรายังทุกข์เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังต้องใช้อะเรายังต้องใช้เรายังต้องอาศัยไง ต้องใช้ต้องอาศัยร่างกายอ่ะนั่นแหละคือความเป็นทุกข์ ต่อให้เราไม่ยึดแล้วนะ กิเลสหมดแล้วนะมันยังทุกข์เลยนะ แต่มันก็เป็นเพียงทุกข์ที่มันไม่ได้เป็นทุกข์ทางอารมณ์ทางใจ เป็นทุกข์แบบผู้หลุดพ้น เป็นทุกข์แบบผู้ดับทุกข์ได้ เพราะว่าเกิดความเข้าใจ ปล่อยวางได้ ใช้ไปตามเหตุปัจจัยในชีวิตประจำวัน นะ เราใช้ไป ก็ไม่ได้ใช้ด้วยความเป็นทุกข์เพราะเป็นความยึดมั่นถือมั่นอะไร นะ ถ้าเข้าใจแล้วมันก็จะ อยู่ไป อายุมากขนาดไหนใจเราก็ลื่นเริง บันเทิง กับชีวิต ของนักปฏิบัติธรรมได้ไม่สุขไม่ทุกข์ได้ นะ ร่างกายมันก็ไปอย่างนั้นแหละไปตามสภาพของมันที่มันจะเป็นไป นะ เราต้องเข้าใจพวกนี้ให้ได้ เนี่ยคือความเป็นทุกข์ความเป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์เพียงแค่ เรายังมีชีวิตอยู่เท่านั้นเองนะ แต่ใจของเราเราเข้าถึงมันได้แล้วเราก็รู้จักวางรู้จักปล่อย รู้จักวางรู้จักปล่อยรู้จักที่จะ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับมันมากนัก นะ ก็อาศัยได้พอสมควร มีตัวช่วยได้พอสมควรแต่อย่าไปหมกมุ่นมากนักนะ มันไม่มีตัวตนนะ ไม่มีตัวตนคืออะไร มันไม่มีตัวตน ก็เพราะเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นไง นะ มันไม่มีตัวตนของเราไป ไปทำให้มันเป็นทุกข์หรือเป็นสุขอะไร เราก็ใช้ชีวิตไปตามความเป็นจริงของชีวิต เพราะมันคือความเป็นธรรมดา นะความเป็นธรรมดา มันต้องมี ได้มาแล้วก็จากไป หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแค่นั้นเองนะ เนี่ยเราสร้างทุกวันนี้เราต้องสร้างความเข้าใจสร้างปัญญาให้กับตนเองให้ได้ นะ ถ้าเราสร้างความเข้าใจเราไม่ไปหมกมุ่นไปเกิดความยึดมั่นถือมั่น เราก็ทำไปตามศักยภาพตามเหตุปัจจัยของสังคม ที่ จะเป็นไป แล้วเราก็อ่านไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมให้ได้ ถ้าเราเปลี่ยนแปลง ถ้าเรามีความคิดอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็ไม่มีเป็นเราเป็นของเราหรอก ถ้าเราไม่เป็นเราเป็นของเราเราก็นอนหลับตายสบาย หลับก็สบายตายก็สบายนะ ถึงที่สุดแล้วก็ จิตวิญญาณของเราที่เราสั่งสม ปัจจุบันนชาติของเรานะ ปัจจุบันนชาติของเราที่เราสั่งสมทุกวันที่ ใจมันไม่ทุกข์ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขอะไรมีแต่ความเข้าใจ มีแต่ความเบิกบานแจ่มใส เข้าใจชีวิต นะ แล้วมันก็จะทำให้เรา สั่งสมประสบการณ์ ที่จะเอาไป ใช้ในภพภูมิต่อไป นะใช้ในภพภูมิต่อไป ส่วนจะได้ขนาดไหนก็ มันก็แล้วแต่นะ เพราะว่าวิบากเก่าของเราก็มีอยู่ นะถ้าเกิดมาอีกมันเดี๋ยวมันก็จะผสมกันใหม่ แล้วก็จะบวกลบคูณหารกันใหม่ แล้วมันก็จะไปมีฤทธิ์ มีพลังงาน มีอิทธิพล เดี๋ยวจะส่งให้เราไปเกิดอยู่ตรงไหนในโลกใบนี้นะในจักรวาลนี้นะ มันจะไปไหนเราก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆเรารู้ตัวตอนนี้นะเรารู้ตัวตอนนี้ เป็นแบบนี้อย่างนี้แล้วนี่ เราก็จะต้องทำความเข้าใจ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เรายังมีชีวิตอยู่ ที่เรายังต้อง ต้องศึกษาต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องสะสม สั่งสมประสบการณ์ที่ดีๆ กรรมดีๆของเรา ปัจจุบันเรา ถ้าเราเรียนรู้เราเข้าใจมันแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามไปสู่ในทางที่ดีให้มันมีความเจริญมากยิ่งขึ้น อย่าไป จำนน อย่าเป็นจำนนให้ทุกอย่างมาดึงให้เราตกต่ำ ให้เราเสื่อม ถ้าเราจำนนให้มันดึงไปเสื่อมไปเรื่อยๆนี่แสดงว่าเราเข้าถึงความไม่เที่ยงแบบมิจฉาทิฏฐินะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราไม่จำนนเนี่ยเราทำให้มันเจริญขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเจริญแล้วมันดี เจริญแล้วมันได้อาศัย นะ เราไม่ได้ย้อนชีวิตเราจะได้ไม่ต้องมาย้อนถอยหลัง เราก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆนะเราก็จะเดินหน้าไปเรื่อยมันจะไม่วนมาที่เดิมนะ เราก็ต้องฝืนนะก็ต้องฝืนต้องทำความเข้าใจดีๆ ใช้ศักยภาพของเราให้เต็มที่ นะ พอเราใช้มันได้เต็มที่เนี่ย ตามที่เราสามารถกำหนดของเราได้ ชีวิตทุกชีวิตมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย คนอื่นเขายังไม่ทั่วไปเขายังไม่เข้าใจก็ตาม แต่เรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วมันก็ควรที่จะต้องออกจากวงจรที่จะทำให้คนมันตกต่ำเนี่ย เราก็ต้องรู้ตัวก่อนเราก็ต้องดึงเอาตัวเองให้รอดก่อน ส่วนคนอื่นเขายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจหรือ ยังไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้เนี่ย เราก็ปล่อยไปก่อน ก็ถือว่าเขายังไม่มีวาสนา บุญบารมีเขายังไม่มากพอที่จะทำให้เขาสามารถรู้ได้แบบเรา ฉะนั้นในเมื่อเรารู้แล้วเราเข้าถึงความเป็นไตรลักษณ์ของชีวิต เราเข้าถึงแล้วเราก็ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นอะไร นะ เพราะมันเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ ของพลังงานที่ยังมีอยู่ ที่ยัง ต้องมีต้องเป็นอยู่ นะ เพราะฉะนั้น พอเข้าใจแล้วก็เราก็ ทำความเข้าใจซะแล้วก็ ใช้ชีวิตของเราให้มันถูกต้องให้มันถูกตรง อย่าเอาโลกใบนี้มาเป็นเหตุผล ที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เราก็ได้เท่านี้ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ ไปจำนนต่อโลก จริงๆเราต้องเหนือโลก เหนือโลกเหนือจิตวิญญาณไอ้เหนือโลก คือโลกุตระ จิตวิญญาณเท่านั้นแหละที่จะไปสัมผัสโลกุตระได้ นะ โลกนี้ก็สัมผัสได้แค่ตา แค่ตาแค่ประสาทสัมผัส ทางทวาร ที่เรายังสามารถใช้มันได้ครบอาการ32แค่นั้น ในโลกใบนี้นะ แต่ถ้าเราเข้าใจเราก็อยู่เหนือโลกอยู่เหนือโลกแล้วก็คือเราใช้จิตวิญญาณเนี่ยมีพลังมีอำนาจ เกิดความเข้าใจที่จะอาศัยมันอยู่เท่านั้น อาศัยที่มันใช้ได้เท่านั้น อย่าไปหมกมุ่นทำให้ตัวเองต้องไปติดลม ทำให้เราติดลมติดวงจรวัฏจักร ที่โลกมันจะดึงเรา ตกต่ำลงไป เพราะที่สุดแล้วเราก็เหลือแต่จิตวิญญาณ ร่างกายนี้มันก็เกิดมาแค่ชาติเดียว เดี๋ยวมันก็เสื่อมเดี๋ยวมันก็สลายเป็นดินน้ำลมไฟ ตัวจิตวิญญาณน่ะมันถึงจะไปสู่ร่างใหม่ ไปเกิดใหม่ในภพภูมิใหม่ ไปพบไปเจอพ่อแม่คนใหม่ ญาติคนใหม่พี่น้องคนใหม่ นะ ถ้าไปเจอกันมันก็จะมี จิตวิญญาณที่มันเคยเชื่อมสัมพันธ์กัน เชื่อมสัมพันธ์กันมา มันก็จะได้รู้จักกัน ได้คบหากันต่อไป นะ แต่ถ้า เขา ต่ำกว่าเราเราสูงกว่าเขา มันก็ห่างกันนะโอกาสจะได้มาเจอกันมันก็ยาก นะ เราเข้าใจแล้วเราก็พัฒนาที่จิตวิญญาณเป็นต้นเหตุ เป็นเหตุเป็นสาระสำคัญของชีวิต ส่วนเรื่องวัตถุภายนอกเราก็ทำตามที่มันได้อาศัย นะ เอามากไปมันก็ จะกลายเป็นความยึดมากเกินไป กลายเป็นความเชื่อแบบ ผิดๆได้เหมือนกันนะ เพราะอะไรเพราะว่า เราใช้ร่างกายมากเกินไป เกินกว่าความจำเป็น มันก็จะกลายเป็น อัตตกิลมัฏฐานุโยคนะ เป็นการทรมานตน ไม่พอดีนะ มันไม่ใช่หลักของที่พระพุทธเจ้าสอน คือตั้งตนอยู่บนความลำบาก ความลำบากคือใจ จิตวิญญาณที่มันมีความลำบากที่มันถูกกิเลสครอบงำ ถ้าเรา เข้าใจความลำบากนี้ได้ต่อสู้กับกิเลสที่มันมาทำความลำบากให้เรา นั่นแหละถึงจะชื่อว่าตั้งตนอยู่บนความลำบาก นะกุศลธรรมก็จะเจริญ เราก็ให้มันได้พอดิบพอดีกับการงานข้างนอกนะ ใจเราก็ได้อาศัย ที่เรา สามารถ เอาไปใช้งานมันได้ ในช่วงหนึ่งเวลาหนึ่ง นะ อย่างนี้นะ ฉะนั้นต้องเกิดความเข้าใจให้มันดีให้มันชัดนะ นี่ก็สมควรแก่เวลาเนาะ นะทางฝ่ายสุขภาพ ก็มากันแล้วนะ ก็คงจะได้ อิ่มท้องบำรุงร่างกายกัน นะ ก็อนุโมทนากับพวกเราทุกๆคนนะสาธุ